คอนโดขายขาดทุนถูกที่สุดในโครงการ 4 ห้อง 4 โครงการนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูคอนโดที่ขายขาดทุนและน่าลงทุนสุดๆเลยนะครับ4โครงการซึ่ง4โครงการนี้มีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับในส่วนของห้องแรกนะครับเป็นคอนโดที่อยู่ในโครงการลุมพินีเพลสพระราม 9 รัชดานะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องเนี้ยขายถูกสุดๆเลยโดยเจ้าของซื้อมาประมาณ3 ล้าน 2นะครับเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแต่วันนี้นะครับเสนอขายเพียงแค่ราคา2,800,000 บาทเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าราคาถูกสุดๆเลยนะครับห้องนี้นะครับขนาด 37.5 ตารางเมตรนะครับอยู่ชั้น 29 อาคาร B นะครับห้องหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับคือหันไปทางเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับจุดเด่นของโครงการนี้คือทำเลดีมากๆเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับสามารถปล่อยเช่าได้ง่ายมากๆอีกทั้งนะครับห้องนี้ยังมีคนเช่าอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยปล่อยเช่า 9,000 บาทนะครับซึ่งราคาเนี้ยเป็นราคาปล่อยเช่าในช่วงของโควิดเท่านั้นเองแต่ปกติแล้วนะครับที่นี่จะปล่อยเช่ากันอยู่ที่ราคาประมาณ 13,000 บาทนะครับซึ่งห้องนี้ครับตกแต่งเป็นสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะครับตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับห้องนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่จะซื้ออยู่อาศัยหรือซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็ดีมากๆเนื่องจากว่ามีคนเช่าอยู่แล้วนะครับโครงการที่2นะครับเป็นโครงการเซนทริค ติวานนท์นะครับซึ่งห้องนี้นะครับอยู่ชั้น 26 อาคาร B นะครับขนาด 31.93 ตารางเมตรห้องนี้นะครับเจ้าของซื้อมาประมาณ2 ล้าน 3นะครับปัจจุบันเนี่ยขายอยู่แค่2 ล้านบาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ ห้องนี้นะครับมีคนเช่าอยู่ที่ 7,800 บาทต่อเดือนนะครับโดยปกติแล้วราคาเช่าเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะครับอย่างที่บอกว่าในช่วงโควิดก็มีการปรับลดราคาเช่าลงมาเท่านั้นเอง ในส่วนของทำเลที่ตั้งดีมากๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้เขาอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสถานีแยกติวานนท์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าลงทุนสุดๆนะครับ และในส่วนของโครงการถัดไปที่น่าลงทุนนะครับนั่นก็คือโครงการ D Condo รามคำแหงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้ขายถูกสุดๆเลยห้องนี้นะครับซื้อมา 1,750,000 บาทนะครับปัจจุบันขายแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้ถูกมากๆเลยนะครับโดยห้องนี้เขาอยู่อาคาร A ชั้น 2 นะครับขนาด 29 ตารางเมตรนะครับ1ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ปล่อยเช่าง่ายมากเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้กับเดอะมอลล์รามคำแหงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเดอะมอลล์รามคำแหงเนี่ยกำลังปรับปรุงใหญ่โตมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นแหล่งงานอีกอย่างหนึ่งและอย่างที่เราทราบนะครับในเส้นของถนนรามคำแหงนะครับแถวหน้ารามเนี่ยมีแหล่งงานจำนวนมากนะครับมีผู้คนหนาแน่นดังนั้นปล่อยเช่าง่ายมากๆเลยนะครับ โครงการนี้หน้าโครงการนะครับเขามีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับที่กำลังสร้างและจะเสร็จอีกไม่นานนะครับถ้ารถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับเสร็จเมื่อไหร่นะครับโครงการนี้ราคาคงขึ้นอีกพอสมควรปัจจุบันนะครับห้องอื่นที่ประกาศขายอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้าน ถึง 2 ล้านบาทนิดๆนะครับดังนั้นห้องนี้เพียงแค่ 1,500,000 บาทถูกมากๆเลยนะครับและโครงการสุดท้ายนะครับคือโครงการ Life One Wireless นะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้ขายถูกสุดๆเนื่องจากว่าเจ้าของนะครับซื้อมาประมาณ 6,100,000 บาทนะครับตกแต่งไปอีกประมาณ 200,000 กว่าบาทแต่ขายราคาแค่ 5,700,000 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าถูกมากๆเลย โดยห้องนี้นะครับขนาด 35.34 ตารางเมตรนะครับอยู่ชั้น 12A วิวสวนนะครับห้องนี้นะครับมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ และก็มีห้องสำหรับแต่งตัวนะครับตรงนี้อีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องแยกมาจากห้องนอนเลยนะครับ ห้องนี้นะครับยังไม่เคยมีคนมาอยู่เลยนะครับเป็นห้องที่ยังไม่เคยปล่อยเช่าและก็ไม่เคยได้เข้าอยู่เลยดังนั้นห้องนี้สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ ในส่วนของห้องนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าคุณจะซื้อสำหรับปล่อยเช่าและลงทุนในอนาคตห้องนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ location นะครับสามารถดูได้ตามแผนที่นี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ4โครงการนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจสุดๆเลยนะครับ4โครงการนี้นะครับคุณลงทุนไว้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะกำไรตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อแล้วอีกทั้งถ้าคุณจะกู้นะครับสามารถกู้ได้เกิน 100% แน่นอนเลยครับเพราะเจ้าของขายขาดทุนทุกห้องเลยนะครับสำหรับ4ห้องนี้ราคาก็ถูกที่สุดในโครงการ และหากว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางการติดต่อดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ